กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Z-Element Channel นะครับ Channel ที่นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำ รถยนต์ 2 รุ่นนะฮะที่กำลังได้รับความนิยมณขณะนี้มาเปรียบเทียบให้ฟังนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander นะฮะเป็นรถยนต์ MPV 7 ที่นั่ง แล้วก็ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ก็คือ New Suzuki Ertiga นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่เทียบกันได้ณขณะนี้เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยทีเดียว แล้วก็สเปคเครื่องก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์ที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นรถยนต์ในพิกัด 1,500 ซีซีนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ สำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ กระบอกสูบอยู่ที่ 1,499 ซีซี 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ Suzuki Ertiga อยู่ที่ 1,462 ซีซี น้อยกว่านิดนึงนะฮะ 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรต่อนาทีนะครับ กับ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดเช่นกันนะครับ ก็เป็นรถยนต์ในพิกัด 1,500 ซีซีนั่นเอง เรามาดูมิติของตัวรถกันนะครับ ดูความยาวคูณกว้างคูณสูงนะครับ XPANDER อยู่ที่ 4,475 คูณ 1,750 แล้วก็ 1,700 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน Suzuki Ertiga อยู่ที่ 4,395 นะฮะ คูณ 1,735 คูณ 1,690 สังเกตว่า Suzuki Ertiga นั้นจะมีสัดส่วนที่เล็กกว่าพอสมควรนะครับ ก็คือ ยาวน้อยกว่า 80 มิลนะฮะ แล้วก็กว้างน้อยกว่า 15 มิล แล้วก็ สูงน้อยกว่าอยู่ที่ 10 มิลนั่นเองนะครับสำหรับ XPANDER แบ่งเป็น 2 รุ่น 4 สีด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น GLS Limited แล้วก็รุ่น GT ซึ่งสีให้เลือกมีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ก็จะเป็นสีเทา สีขาวมุก สีดำ แล้วก็สีเงินนะครับผม ซึ่งสีเปิดตัวก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ ส่วน Suzuki Ertiga ก็ 2 รุ่นเช่นกันนะครับ สีสีเช่นกันก็จะเป็นรุ่น GL และก็ GX นะฮะ ประกอบด้วยสีดำ สีเทา สีแดง ซึ่งเป็นสีเปิดตัวนะฮะ แล้วก็ สีขาวตามลำดับนะครับ เรามาดูสเปคเปรียบเทียบกันเลยนะครับในแต่ละรุ่นนะฮะทั้งสองค่าย มาดูภายนอกก่อนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สังเกตว่า XPANDER นะฮะจะมีไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดาทั้ง 2 รุ่นนะครับ ส่วน Suzuki ERTIGA นั้นจะมีไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหรี่นั้นจะเป็นในส่วนของ XPANDER นะครับที่มีไฟเป็นแบบ LED ส่วน ERTIGA นั้นเป็นไฟธรรมดานะฮะสำหรับไฟหรี่ ไฟตัดหมอกนั้นจะมีในรุ่นท็อปทั้ง 2 รุ่นเลยนะฮะ รุ่นธรรมดาก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นดัมมี่สีดำๆแปะติดไว้นั่นเอง ส่วนไฟท้ายแบบ Light Guide Light Guide ก็คือเป็นเส้นนะฮะ Light Guiding จะมีของ XPANDER นะฮะ มีทั้งรุ่นต่ำและรุ่นท็อป ส่วน ERTIGA นั้นรุ่นต่ำเป็น LED ส่วนรุ่นท็อปก็จะเป็นไฟ Light Guiding นะฮะ เป็นลายเส้นสวยงามนั่นเอง มือจับประตูโครเมียมนั้นก็จะมีในส่วนของรุ่นท็อปทั้ง 2 เจ้าเลยนะฮะ รุ่นต่ำสุดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีโครเมียมแปะอยู่ที่มือจับประตูนะครับผม ในส่วนของยางนะฮะ หรือว่าล้อนั่นเอง ล้อแม็ก 16 นิ้วปัดเงาจะมีเฉพาะในส่วนของ XPANDER รุ่น GT ก็คือรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ ใส่ยาง 205/55 R 16 นิ้วนะครับ ก็ในส่วนของรุ่นธรรมดาก็จะมียาง 15 นิ้ว ในส่วนของ ERTIGA ก็จะเป็น 15 นิ้วทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ เป็นล้อแม็กเช่นกันนะฮะ ก็ใส่ยาง 185/65 R15 นะครับ ก็ถือว่า XPANDER นั้นให้ในรุ่นท็อปมาแบบจัดเต็มนะครับ ตกแต่งมาสวยงามเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูสเปคในส่วนของภายในกันนะครับผมว่าภายในเนี่ยจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ มาดูที่ในส่วนของพวงมาลัยก่อนนะฮะ พวงมาลัยเนี่ย XPANDER จะเป็นแบบธรรมดาก็คือวงกลม เรเดียนนะฮะ ส่วน Suzuki ERTIGA นั้นก็จะเป็นแบบท้ายตัดก็คือ D shape เป็นพวงมาลัยแบบสมัยใหม่นะฮะ วิทยุหน้าจอสัมผัสจะมีเฉพาะในส่วนของ XPANDER รุ่นท็อปนะครับ ก็คือมีจอสัมผัสได้ ส่วน XPANDER รุ่นต่ำสุดก็จะเป็นวิทยุธรรมดา ในส่วนของ ERTIGA ก็จะเป็นวิทยุธรรมดานะครับ วัสดุคอนโซลของ XPANDER มีการตกแต่ง Tech 2 สีเงินตัดกับสีดำ Piano Black นะฮะ ส่วนของ ERTIGA รุ่นต่ำสุดเป็นสีดำ แล้วก็รุ่นท็อปตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะ วัสดุหุ้มหนังจะมีเฉพาะใน XPANDER รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะครับ Suzuki เช่นกันนะฮะ ERTIGA ก็จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลย ไม่มีเบาะหนังนะครับ ระบบแอร์นะฮะ ระบบแอร์ก็ ทั้ง2เจ้าจะเป็นแอร์ อัตโนมือนะฮะ ก็คือหมุนบิดเอา แต่ว่าปุ่มหมุนเนี่ยของ XPANDER จะดูทันสมัยกว่านิดนึงนะครับ ส่วน ERTIGA นั้นจะเป็นแบบลูกบิดลูกบิดเอานะฮะ บิดตัวแบนๆถ้าใครเคยใช้รถยนต์รุ่นเก่าๆ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ แต่ก็มีแอร์ให้ทั้ง2รุ่น ครับ ก็ อยากให้ดูสเปคเปรียบเทียบกันไป เรื่อยๆนะครับ ว่ารุ่นไหนให้มามาก รุ่นไหนให้มาน้อยนะครับ ในส่วนของภายในก็คือจะพูดในส่วนที่ จำเป็นสำคัญนะครับ อาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้กล่าวถึงบ้างในบางจุดนะครับ อันนี้ก็จะพูดในส่วนที่เราเห็นแล้วก็สัมผัสจับต้องได้ง่ายนะฮะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเรื่อง ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ว่า ในแต่ละเจ้าเนี้ย XPANDER กับ ERTIGA ให้ระบบความปลอดภัยอะไรมาเป็นพื้นฐานบ้างนะครับ รุ่นไหนมีรุ่นไหนไม่มี ก็มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับถุงลมนิรภัยนะ SRS ให้มาทั้ง2เจ้าเหมือนกันเลยก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เป็นถุงลมคู่หน้าทั้ง2รุ่นเลยทั้ง ERTIGA และก็ XPANDER นะฮะ สำหรับระบบเบรก ABS EBD BA พวกเสริมแรงเบรก พวก ป้องกันล้อล็อก แล้วก็ กระจายแรงเบรกเนี่ยมีมาครบทั้ง2รุ่นเช่นกันนะครับ ส่วนระบบ รักษาควบคุมเสถียรภาพ ของรถยนต์ แล้วก็ระบบออกตัวในทางลาดชันเนี่ย ก็มีมาให้ทั้ง2รุ่นเช่นกันนะครับ ก็ต้อง ตั้งแต่รุ่นต่ำสุดถึงรุ่นท็อปนะครับ ส่วน traction control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีจะมีเฉพาะใน XPANDER นะฮะ ส่วน ERTIGA ไม่มีนะครับ ไม่มีทั้ง2รุ่นเลย นะครับ ส่วน XPANDER เนี่ยจะให้มาตั้งแต่รุ่นต่ำสุดยันรุ่นท็อปนะครับสำหรับ traction control ระบบไฟฉุกเฉิน ESS นะคือเบรกอัตโนมัติ เบรกฉุกเฉินเนี่ยไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ ไฟฉุกเฉินจะติดอัตโนมัติ ในส่วนของ ERTIGA นั้นก็ไม่มีเช่นกันนะครับ XPANDER ให้มาทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบกุญแจ Keyless Immobilizer นะครับ Keyless Immobilizer ตัวนี้บางค่ายก็จะเรียกเป็น KOS เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เรียกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในรุ่นท็อปของทั้ง 2 เจ้าเลยนะครับ ก็คือ Mitsubishi XPANDER ก็จะมีในรุ่น GT ERTIGA ก็จะมีในรุ่น GX นะครับ ส่วนรุ่นธรรมดาก็จะเป็นกุญแจ ป้องกัน การโจรกรรมปกตินะครับ กุญแจ นิรภัยเป็นแบบเสียบนะฮะ สำหรับกุญแจ Immobilizer ก็จะเป็นแบบกดปุ่มที่ประตูเพื่อเปิดเข้า เรียกว่า Smart Entry Keyless ก็ได้ นะครับ ต่อไปเรามาดู ออปชันนะครับ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม ที่ให้มาว่ามีอะไร ให้มาบ้างนะครับในแต่ละรุ่น นะครับ ก็ ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ ใน Suzuki จะมีให้ตั้งแต่ GL แล้วก็ GX ในส่วนของ XPANDER นั้น มีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ การรับสายปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ ปุ่มรับสายโทรออก ก็จะมีในรุ่นท็อปเช่นกันนะครับใน XPANDER ส่วน ERTIGA นั้นมีทั้ง 2 รุ่นเลย ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ใน XPANDER มีทั้ง 2 รุ่นนะครับ ส่วน ERTIGA นั้นมีเฉพาะรุ่นท็อป ระบบ Cruise Control หรือว่าล็อกความเร็วเนี่ยจะมีใน XPANDER รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ กล้องมองภาพขณะถอย XPANDER ก็จะมีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ส่วน Suzuki ไม่มีนะฮะ ในส่วนของช่องเก็บของตรงกลางนะครับ XPANDER มีนะครับทั้ง 2 รุ่น ส่วน ERTIGA ไม่มีนะครับ ถาดใส่ของใต้เบาะผู้โดยสารด้านหน้าใน XPANDER มีนะครับ ERTIGA ไม่มี ที่วางแก้วมีระบบเป่าลมเย็นนะฮะ วางแก้วน้ำมี คล้ายๆตู้เย็นเนี่ยจะมีใน ERTIGA นะครับ XPANDER ไม่มี ที่จุดบุหรี่ XPANDER มี 3 ช่องนะครับ ส่วน Suzuki มี 2 นะครับ ก็เป็นออปชัน ที่ให้มาก็เปรียบเทียบกันดูนะครับตอนต่อไปก็มาคุยกันเรื่องของราคานะครับ เห็นสเปคแล้วมาดูราคาว่า ทำไมมันไม่มี ทำไมมันมี อะไรมีอะไรไม่มี อะไรคุ้มไม่คุ้มมาดูราคานะครับสำหรับ XPANDER นั้นรุ่นต่ำสุดอยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปอยู่ที่ 849,000 บาท ในส่วนของ ERTIGA นั้น รุ่น GL อยู่ที่ 655,000 บาทนะครับ ส่วน GX รุ่นท็อปอยู่ที่ 695,000 บาท ซึ่งราคานี้ยืนราคาถึง 30 เมษายนนี้นะครับ ใครสนใจราคาก็รีบจับจองนะครับ จะเห็นว่า XPANDER นั้นรุ่นต่ำสุดแพงกว่า ERTIGA รุ่นต่ำสุดอยู่ที่ 124,000 บาทนะฮะ แล้วก็รุ่นท็อปนั้นแพงกว่าอยู่ที่ 154,000 บาท ก็หลังจากดูสเปคแล้วก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าเจ้าไหนให้มามากให้มาน้อยสำคัญกับเราหรือไม่สำคัญกับเราจำเป็นหรือไม่จำเป็นเราต้องการหรือไม่ต้องการนี้ครับ ท้ายที่สุดแล้วให้ไปลองขับดูนะฮะ ไปลองขับดู feeling ไปลองนั่งเบาะนั่งอะไรดูเปิดประตูปิดประตูดูนะครับ ก็จะมีความชอบของตัวเองบางที ออปชันเยอะๆอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเรา ยิ่งรูปร่างหน้าตาก็เช่นกันนะครับ แล้วก็บางทีราคาก็ไม่ได้ใช่ว่าจะตอบโจทย์เราซะทีเดียว ราคาถูกกว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกตัวนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้ไปลองขับลองจับลองสัมผัสดูตัวจริงนะครับ ตอนนี้ทุกโชว์รูมทั้ง2ค่ายก็เปิดให้ทดลองขับแล้ว แล้วก็ XPANDER ก็เริ่มเห็นวิ่งกันเยอะแล้วนะฮะ ก็อันนี้เป็นรูป ดูเปรียบเทียบกันคร่าวๆนะครับ ผมว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ได้นำสาระ ข่าวสารสำหรับรถยนต์มาเปรียบเทียบให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนรับทราบข่าวสารในทันทีนะครับ ตอนนี้เรามีแฟนเพจของ Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถค้นหาได้จากคำว่า Z-Element Channel ได้เลยนะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ สามารถเข้าไป พูดคุยแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆได้ทันทีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ